ยินดีต้อนรับสู่ Brain Nuggets Time Podcast ย่อยเรื่องน่าสนใจให้ฟังง่ายเหมือนคุยกับเพื่อน และค้นหา Nuggets แห่งความรู้ไปกับเรา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แหมวันนี้เราหยิบเรื่องที่แบบ แค่พูดชื่อขึ้นมา บรรยากาศมันก็เปลี่ยนเลยเนาะ มีความลึกลับ น่าค้นหา แล้วก็ต่อแอบน่ากลัวนิดๆด้วย
อ๋อ รู้เลย อันนี้ต้องสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาแน่ ๆ ใช่ไหม เรื่องคลาสสิกสุด ๆ เลยนะเนี่ย ได้ยินมาตั้งแต่เด็กเลย เรือหาย เครื่องบินหาย คนหายแบบหายไปเลยไร้ร่องรอย ฟังดูเหมือนในหนังเลยเนอะ
ใช่เลยค่ะ แต่ก็น่าคิดนะคะว่าที่เราได้ยินกันมาตลอดเนี่ย มันเป็นปริศนาอาถรรพ์จริง ๆ หรือเปล่า หรือว่ามันมีอะไรซับซ้อนกว่านั้นที่เรายังไม่รู้ วันนี้เราสองคนก็เลยไปเอ่อไปรวบรวมข้อมูลมาจากหลาย ๆ ที่เลยนะ ลองมาคุยแคะแกะเกาหาเกร็ดความรู้หรือนักเก็ตสำคัญสำคัญของเรื่องนี้กันดีกว่าค่ะ ว่าตกลงแล้วมันคืออะไรกันแน่
ดีเลย ผมก็อยากรู้มาก ๆ เหมือนกันครับ งั้นเราเริ่มตรงไหนดีล่ะ อะไรคือจุดที่ทำให้เรื่องนี้มันแบบ ดังเปรี้ยงปร้างขึ้นมาเลย
ฝูงบิน สิบเก้า หรือ Flight สิบเก้า เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดตอร์ปิโด รุ่น ที บี เอ็ม Avenger ของกองทัพเรือสหรัฐค่ะ มีตั้ง ห้า ลำเนี่ยกำลังบินฝึกตามปกติเลยนะ ออกจากฐานทัพที่ฟลอริดาแล้วก็หายไปเฉยๆเลย
ฮะ หายไปทีเดียวห้าลำเลยเหรอครับ โห แค่นั้นก็ก็ดูแปลกมาก ๆ แล้วนะ
ยังค่ะ ยังไม่หมดแค่นั้น คือเครื่องบินค้นหารุ่น พี บี เอ็ม Mariner ที่เขาส่งตามไปช่วยนะคะ ก็หายตามไปด้วยอีกลำ
อ้าว ไปกันใหญ่เลยทีนี้
สรุปคือวันนั้นวันเดียวเนี่ยทหารอเมริกันเสียชีวิตไปตั้ง ยี่สิบเจ็ด นายเนี่ย แล้วที่สำคัญมาก ๆ เลยนะ คือมันมีบันทึกข้อความวิทยุสุดท้ายจากฝูงบิน สิบเก้า ที่ฟังดูเอ่อสับสนวุ่นวายมากประมาณว่าทุกอย่างมันดูผิดปกติ แปลก ๆ เราไม่แน่ใจทิศทางเลย ทะเลก็ดูไม่เหมือนเดิมเลย อะไรทำนองเนี้ยค่ะ
โห แค่ฟังก็รู้สึกแบบ ไม่ชอบมาพากลแล้วจริง ๆ นะ แล้วไอ้ชื่อสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเนี่ย ใครเป็นคนคิดขึ้นมาล่ะครับ มันเป็นชื่อทางการหรือเปล่า
อันนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ คือจริง ๆ แล้วสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเนี่ยไม่ใช่ชื่อทางภูมิศาสตร์ที่เป็นทางการเลยนะคะ ไม่มีขีดเส้นแบ่งชัดๆ บนแผนที่โลกด้วยซ้ำไป
เอาเหรอ
ใช่ค่ะ ขอบเขตก็ก็แล้วแต่คนจะพูดกัน บางคนก็บอกกินพื้นที่ประมาณล้านสามตารางกิโลเมตร บางตำราก็ลากไปเกือบสี่ล้านเลย มันเลยเหมือนเป็นแบบแนวคิดหรือคอนเซปต์มากกว่าจะเป็นสถานที่จริง ๆ นะคะ
เอางั้นเหรอครับ ผมนึกว่าเป็นเขตที่เขากำหนดไว้เป๊ะๆมาตลอดเลยนะเนี่ย แล้วถ้าไม่ใช่ชื่อทางการ แล้วใครล่ะครับ เป็นคนเริ่มเรียกชื่อนี้
คนแรก ๆ เลยที่ใช้คำนี้แล้วทำให้คนเริ่มรู้จักกันเยอะ ๆ ก็คือนักเขียนชื่อวินเซนต์แกดดิสค่ะ วินเซนต์แกดดิส ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ นู่น เขาเขียนบทความลงนิตยสารอากอซี่ ซึ่งเป็นนิตยสารแนวผจญภัย ตื่นเต้นๆหน่อย ชื่อบทความก็คือ สามเหลี่ยมเบอร์มิวดามรณะ The Deadly Bermuda Triangle เลยนะ
โห ชื่อก็ดุเดือดแล้ว
ใช่ค่ะ สิ่งที่คุณแกดดิสทำก็คือเขาไปรวบรวมเอาเหตุการณ์เรือหาย เครื่องบินหายหลาย ๆ ครั้ง ซึ่งจริง ๆ อาจจะไม่ได้เกี่ยวกันเลยนะ เอามาเล่ารวม ๆ กัน แล้วก็เหมือนกับลากเส้นเชื่อมโยงพื้นที่ ระหว่างฟลอริดา Bermuda แล้วก็ปัวโตริโก ให้มันเป็นรูปสามเหลี่ยมขึ้นมาค่ะ
อ๋อ เหมือนสร้างพล็อตเรื่องขึ้นมาเลยนะเนี่ย
ประมาณนั้นเลยค่ะ เหมือนวางโครงเรื่องเอาไว้
แล้วก็คงมีคนเอาไปขยายความต่ออีกใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ จุดที่ทำให้มันแบบบูมสุดๆ จริง ๆ เลยนะ คือตอนที่นักเขียนอีกคนชื่อชาลส์เบอร์ลิตส์ชาลส์เบอร์ลิตส์เขาออกหนังสือชื่อ The Bermuda Triangle ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่
อ๋อ เล่มนี้ดังมาก
ดังระเบิดเลยค่ะ ขายได้เกือบ ยี่สิบ ล้านเล่มทั่วโลก คือคุณเบอร์ลิตส์เนี่ยเขามีความสนใจเรื่องเหนือธรรมชาติอยู่แล้วไงคะ เขาก็เลยใส่ทฤษฎีแปลกๆ เข้าไปเยอะเลย ทั้งเรื่องจานบิน ยู เอฟ โอ เรื่องประตูมิติ หรือที่คนพูดถึงกันเยอะสุดๆ ก็คือไปเชื่อมโยงกับนครแอตแลนติส ที่เขาว่าหายสาบสูญไปใต้น้ำอะค่ะ เขาเสนอว่าอาจจะมีพลังงานคริสตัลจากเมืองโบราณใต้น้ำนี่แหละ ที่เป็นต้นเหตุทำให้ทุกอย่างหายไปหมดเลย
โห พลังงานคริสตัลจากแอตแลนติส ฟังดู เอ่อ แฟนตาซีมาก ๆ เลยนะ แต่ก็น่าคิดว่าทำไมคนถึงเชื่อเรื่องแบบนี้กันเยอะจัง
นั่นน่ะสิคะ แต่หนังสือของคุณเบอร์ลิชก็โดนวิจารณ์เยอะเหมือนกันนะ ว่าข้อมูลหลายอย่างมันมันไม่ค่อยถูกต้องอะค่ะ มีการแบบละเลยข้อเท็จจริงสำคัญสำคัญไปเยอะเหมือนกัน เช่นสภาพอากาศที่แย่มากๆ ในวันเกิดเหตุ หลาย ๆ ครั้งเขาก็ไม่ค่อยพูดถึง
อ๋อเหรอครับ
ใช่ค่ะ แต่ด้วยความที่หนังสือมันดังมาก ๆ เลย บวกกับกระแสวัฒนธรรมยุค เจ็ดสิบ ที่คนกำลังฮิตเรื่องลึกลับพอดี พวกหนังรายการทีวีก็เอาไปเล่นต่อยอดกันใหญ่เลยทีนี้ ภาพจำของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาในฐานะที่เป็นดินแดนอาถรรพ์มันก็เลยฝังหัวคนทั่วโลกไปเลยค่ะ
โอเค สรุป nugget แรกที่เราได้ก็คือ ตำนานสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเนี่ย มันไม่ได้มีอยู่เองตามธรรมชาติจริง ๆ แต่มันเหมือนถูกสร้างขึ้นมาจากการที่นักเขียนไปเลือกหยิบเอาโศกนาฏกรรมต่างๆ ที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวกันเลย มาผูกเรื่องเข้าด้วยกัน แล้วสื่อก็ช่วยขยายความต่อจนมันกลายเป็นเรื่องดัง ไม่ใช่การค้นพบทางภูมิศาสตร์อะไรเลย
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ ทีนี้เราลองมาดูกันไหมคะว่า แล้วไอ้เคสสำคัญสำคัญที่มักจะถูกหยิบยกมาเป็นตัวอย่างความลึกลับเนี่ย เบื้องหลังจริง ๆ มันมีคำอธิบายอื่นที่เป็นไปได้ไหม
น่าสนใจมากครับ คือถ้าตัวกรอบเรื่องมันถูกสร้างขึ้นมา แล้วเหตุการณ์ข้างในล่ะ มีเคสไหนเด่นๆบ้างครับ
เคสที่เก่าแก่มาก ๆ แล้วก็มักจะถูกอ้างถึงบ่อย ๆ เลยนะคะ คือเรือ USS Cyclops ค่ะ เกิดนานแล้วตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด นู่นเลย เป็นเรือบรรทุกถ่านหินลำใหญ่เลยนะ ของกองทัพเรือสหรัฐ ตอนนั้นเขากำลังบรรทุกแร่แมงกานีสมาเต็มลำเลย มีคนบนเรือตั้ง สามร้อย กว่าชีวิตน่ะกำลังเดินทางจากบาเบโดสจะกลับไปบัลติมอร์ แล้วก็หายไปเฉย ๆ เลยค่ะ
ฮะ สามร้อย กว่าชีวิตเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ ไม่มีสัญญาณขอความช่วยเหลือ ไม่เจอซาก ไม่เจออะไรเลย หายไปแบบเงียบกริบ
โห ฟังดูน่ากลัวจริง ๆ แล้วในตำนานเขาว่ายังไงครับเรื่องนี้
ก็ก็มีตั้งแต่เรื่องสัตว์ประหลาดยักษ์ใต้ทะเล ไปจนถึงแบบโดนพลังลึกลับดูดเข้าไปอะไรทำนองนั้นเลยค่ะ
แต่มันก็น่าจะมีคำอธิบายที่เป็นเหตุเป็นผลกว่านั้นใช่ไหมครับ
มีค่ะ มีหลายทฤษฎีที่เป็นไปได้ทางวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมมากกว่านะ อย่างแรกเลยคือปัญหาโครงสร้างของตัวเรือเอง เรือ Cyclops เนี่ย จริง ๆ แล้วเรือพี่น้องในรุ่นเดียวกันอีกสองลำก็มาอับปางในเวลาต่อมาเหมือนกันนะคะ
อ้าวเหรอครับ
ใช่ค่ะ มันก็เลยอาจจะชี้ว่าเรือรุ่นนี้อาจจะมีจุดอ่อนด้านโครงสร้างอยู่แล้ว บวกกับตอนนั้นบรรทุกแร่แมงกานีสมา ซึ่งมันอาจจะมีฤทธิ์กัดกร่อนโครงสร้างเรือได้ แล้วเหมือนว่าตอนนั้นเครื่องยนต์ก็ใช้งานได้แค่เครื่องเดียวด้วย สภาพอาจจะไม่ค่อยเต็มร้อยเท่าไหร่
โห หลายปัจจัยเลยนะเนี่ย แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมครับ พวกคลื่นลมล่ะ
อันนี้ก็เป็นไปได้มากเลยค่ะ คืออาจจะไปเจอคลื่นยักษ์หรือ rogue wave เข้า มันคือคลื่นที่แบบสูงผิดปกติมากๆ อาจจะสูงหลายสิบเมตรเลยนะ โผล่มาแบบไม่ทันตั้งตัว ซัดตุ้มเดียว เรืออาจจะแตกหรือพลิกคว่ำเร็วมากๆ จนไม่มีเวลาส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือเลยก็เป็นได้ค่ะ
อืม แล้วเรื่องคนล่ะครับ มีปัญหาอะไรไหม
ก็มีข้อมูลเหมือนกันค่ะว่า อาจจะมีปัญหาเรื่องการบริหารจัดการภายในเรือ หรือตัวกัปตันเอง ซึ่งอาจจะส่งผลต่อการตัดสินใจในสถานการณ์คับขัน
แต่ที่ยังขาใจคือทำไมถึงหาซากไม่เจอเลยล่ะครับ มันยิ่งทำให้ดูลึกลับเข้าไปใหญ่นะ
นั่นแหละค่ะ ประเด็นสำคัญเลยคือ ต้องนึกถึงเทคโนโลยีการค้นหาใต้น้ำในสมัยนั้น คือปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด นะคะ มันยังไม่เหมือนสมัยนี้เลยนะ การจะหาซากเรือในทะเลที่ลึกมากๆ เนี่ย มันยากสุดๆ เลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว
ความลึกลับที่หาคำตอบไม่ได้ มันก็เลยอาจจะเกิดจากข้อจำกัดทางเทคโนโลยีนี่แหละ พอหาหลักฐานที่เป็นรูปธรรมไม่ได้ เรื่องเหนือธรรมชาติมันก็เข้ามาแทนที่ได้ง่ายขึ้น
เข้าใจเลยครับ พอไม่มีหลักฐานก็เปิดช่องให้จินตนาการทำงานเต็มที่เลย ทีนี้กลับมาที่เคสคลาสสิกอย่างฝูงบิน สิบเก้า ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า หน่อยครับ อันนั้นเครื่องบินตั้ง ห้า ลำ แถมมีเครื่องบินค้นหาตามไปอีกลำอีก นอกจากข้อความวิทยุที่ฟังดูสับสนแล้ว ตำนานเขาว่าไงอีกนะครับ
ตำนานก็จะเอาข้อความวิทยุมาขยายความต่อค่ะ เช่น เรากำลังเข้าสู่น่านน้ำสีขาวอะไรแบบนี้ หรือมีการอ้างแบบผิดๆไปเลยก็มีนะ ว่ารายงานของกองทัพเรือบอกว่าเครื่องบินบินไปยังดาวอังคาร ซึ่งอันนี้เออเป็นเรื่องแต่งขึ้นมาทีหลังเลยค่ะ ไม่เคยมีในรายงานจริงเลยนะ
อ้าว แต่งเรื่องเหรอ แล้วผลการสอบสวนอย่างเป็นทางการของกองทัพเรือจริงๆล่ะครับ เขาว่ายังไง ไม่ได้จะสรุปว่าไปดาวอังคารนะ
ไม่ใช่แน่นอนค่ะ ผลสอบสวนของกองทัพเรือจริง ๆ ชี้ไปที่ปัจจัยที่เป็นเหตุเป็นผลมาก ๆ เลยค่ะ อย่างแรกและสำคัญที่สุดเลยคือ นักบินหลงทิศทางค่ะ หัวหน้าฝูงบินชื่อเรือโทชาลส์เทเลอร์ คือถึงแม้เขาจะมีชั่วโมงบินสูงนะ แต่ว่าเขาไม่คุ้นเคยกับพื้นที่ฝึกบินในวันนั้นเลย ประกอบกับเขาเกิดเข้าใจผิด คิดว่าเข็มทิศบนเครื่องบินเขาทั้งสองอันมันเสีย ซึ่งจริง ๆ แล้วอาจจะไม่ได้เสียก็ได้ แล้วเขาก็นำฝูงบินบินออกนอกเส้นทางไปไกลมาก มุ่งหน้าออกไปในมหาสมุทรแอตแลนติกที่เวิ้งว่างเลยค่ะ
โอ้โห หลงไปไกลเลย
ใช่ค่ะ แล้วที่น่าสนใจคือเขามีประวัติเคยหลงทางระหว่างบินมาแล้วถึงสองครั้งก่อนหน้านี้ด้วยนะ
อ๋อ มีประวัติด้วยเหรอครับ แล้วนักบินคนอื่น ๆ ในฝูงบินล่ะ พวกเขาเป็นนักบินฝึกหัดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่เป็นนักบินฝึกหัด ซึ่งตามหลักปฏิบัติแล้วก็ต้องบินตามคำสั่งของหัวหน้าฝูงบินไป ถึงแม้ว่าในบันทึกการสื่อสารจะมีบางช่วงที่ดูเหมือนนักบินคนอื่น เริ่มไม่แน่ใจในทิศทางเหมือนกันนะ แต่สุดท้ายก็ต้องตามกันไปค่ะ
แล้วสภาพอากาศวันนั้นเป็นยังไงครับสำคัญไหม
สำคัญมากค่ะ คือตอนที่เริ่มบินน่ะอากาศค่อนข้างดีนะ แต่พอเวลาผ่านไปหลายชั่วโมง สภาพอากาศมันแย่ลงเร็วมาก กลายเป็นพายุรุนแรงเลยค่ะ ทะเลก็ปั่นป่วนมาก ซึ่งมันทำให้การจะนำเครื่องบินสมัยนั้น ลงจอดฉุกเฉินบนผิวน้ำเป็นเรื่องที่เอ่ออันตรายและแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย
มีหน้าล่ะ แล้วเครื่องบินค้นหา พี บี เอ็ม Mariner อีกลำที่หายไปล่ะครับ อันนั้นมันเกี่ยวข้องกันยังไง
อ๋อ เครื่องบินรุ่น พี บี เอ็ม Mariner เนี่ยเขามีชื่อเล่นกันแบบ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ว่าถังแก๊สบินได้นะคะ Flying Gas Tank
แถังแก๊สบินได้ทำไมล่ะครับ
เพราะว่ามันมีไอระเหยของเชื้อเพลิงสะสมในลำตัวเครื่องได้ง่าย แล้วก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดระเบิดกลางอากาศได้ค่ะ ซึ่งก็มีรายงานจากเรือบรรทุกสินค้าในบริเวณนั้น ว่าเขาเห็นลูกไฟขนาดใหญ่บนท้องฟ้า ในเวลาไล่เลี่ยกับที่เครื่องบินค้นหาลำนั้นขาดการติดต่อไปพอดี ก็เลยเชื่อกันว่าเครื่องบินลำนั้นน่าจะเกิดอุบัติเหตุระเบิดกลางอากาศไป ไม่ได้เกี่ยวข้องกับพลังลึกลับอะไรเลยค่ะ
โอ้โห พอฟังแบบนี้แล้วมันเหมือนโศกนาฏกรรมที่น่าเศร้ามากๆเลยนะ แต่ก็ดูมีเหตุผลรองรับชัดเจนขึ้นเยอะเลย สรุปก็คือ ความผิดพลาดของนักบินนำ บวกกับการหลงทิศ บวกกับสภาพอากาศที่เลวร้าย แล้วก็น้ำมันหมดกลางทะเล มันก็เลยลงเอยแบบนั้น ไม่ใช่ ยู เอฟ โอ หรือประตูมิติอย่างที่ตำนานว่าไว้เลยจริง ๆ
ใช่เลยค่ะ จะเห็นว่าปริศนาหลาย ๆ เคสเนี่ย พอเรามีข้อมูลมามากขึ้น หรือพิจารณาถึงข้อจำกัดทางเทคโนโลยีในยุคนั้นดีๆ มันก็ไม่ได้ลึกลับซับซ้อนขนาดนั้นนะ ทั้งเรื่องระบบนำทางที่ยังไม่มี จี พี เอส การสื่อสารที่ไม่ค่อยเสถียร เรดาร์ก็ยังไม่ดีเท่าปัจจุบัน หรือการที่ยังไม่มีกล่องดำบันทึกข้อมูลการบินเหมือนเครื่องบินสมัยใหม่ พอขาดหลักฐานชิ้นสำคัญ มันก็เลยเกิดช่องว่างให้เรื่องเหนือธรรมชาติเข้ามาอธิบายได้ง่ายไงคะ
จริงด้วยนะครับ
เหมือนกับเรือ เอส เอส Cotopaxi ที่หายไปตั้งแต่ปี หนึ่งพั เก้าร้อยยี่สิบห้า นะคะ ก็เพิ่งจะมีการระบุตำแหน่งซากเรือได้ค่อนข้างแน่ชัดเมื่อปี สองพันยี่สิบ นี้เอง
โห เพิ่งเจอเหรอครับ
ใช่ค่ะ เพราะเทคโนโลยีสำรวจใต้น้ำมันดีขึ้นมาก ๆ ไง มันก็เลยแสดงให้เห็นว่า พอเทคโนโลยีเราก้าวหน้าขึ้น ปริศนาเก่าๆ มันก็เริ่มคลี่คลายได้
น่าสนใจมากครับ แสดงว่าปัจจัยเรื่องคนกับเทคโนโลยีนี้ก็มีส่วนสำคัญเลย แล้วสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติในแถบสามเหลี่ยม Bermuda เองล่ะครับ มันมีอะไรที่อันตรายเป็นพิเศษกว่าที่อื่นจริงๆไหม หรือเป็นแค่ฉากประกอบให้เรื่องมันดูน่ากลัวขึ้น
มีค่ะ มีปัจจัยทางธรรมชาติหลายอย่างเลยที่ทำให้ทะเล ในบริเวณนั้นมันมีความท้าทายและอันตรายได้จริง ๆ ไม่ใช่แค่ฉากประกอบเฉย ๆ นะคะ อย่างแรกเลยคือกระแสน้ำ Gulf Stream Gulf Stream ค่ะ
อ๋อ กระแสน้ำอุ่น
ใช่ค่ะ แต่มันไม่ใช่แค่อุ่นธรรมดานะ มันเป็นเหมือนแม่น้ำสายใหญ่ที่ไหลเชี่ยวและแรงมาก ๆ อยู่ในมหาสมุทรเลย มันส่งผลต่อสภาพอากาศทำให้เปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วและรุนแรงมาก แถมยังสามารถพัดพาพวกซากเรือหรือเครื่องบินที่อับปางไปได้ไกลมาก ๆ ด้วยค่ะทำให้การค้นหายากขึ้นไปอีกค่ะ
อืม แล้วเรื่องพายุล่ะครับ ได้ยินว่าแถวนั้นพายุเยอะมาก
ใช่เลยค่ะ บริเวณนั้นเป็นทั้งเส้นทางผ่าน แล้วก็เป็นแหล่งกำเนิดของพายุเฮอริเคนและพายุโซนร้อนเลย มีพายุเกิดขึ้นบ่อยครั้งแล้วก็รุนแรงด้วย ที่สำคัญคือหลาย ๆ เหตุการณ์ที่ถูกหยิบยกไปสร้างเป็นตำนานความลึกลับเนี่ย นักเขียนบางคนเขาจงใจไม่พูดถึง หรือลดทอนความสำคัญของข้อเท็จจริงที่ว่าในช่วงเวลาที่เกิดเหตุนั้นน่ะ มันมีพายุใหญ่พัดผ่านอยู่พอดีเลย
อ้าว ทำแบบนั้นเลยเหรอครับ
มีค่ะ นอกจากพายุหมุนแล้วยังมีพายุแบบที่เกิดฉับพลัน รุนแรงที่เรียกว่า white spells อีกด้วยนะ
แล้วเรื่องคลื่นยักษ์ Rogue Waves ที่พูดถึงตอนเรือ Cyclops ล่ะครับ อันนั้นมีจริงแค่ไหน
อันนี้วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ยืนยันแล้วค่ะว่ามีอยู่จริงแน่นอน ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าของชาวเรือนะ มันคือคลื่นที่สูงแบบสูงผิดปกติมากๆ อาจจะสูงเป็นร้อยฟุต หรือประมาณ สามสิบ เมตรเลยนะโผล่ขึ้นมากลางทะเลที่ดูเหมือนจะสงบสงบก็ได้ สามารถสร้างความเสียหายรุนแรง หรือจมเรือใหญ่ ๆ ได้ในพริบตาเลยค่ะ
โห น่ากลัวนะเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วบริเวณที่มีพายุบ่อยๆ อย่างแถบนั้น ก็อาจจะมีโอกาสเกิดคลื่นแบบนี้ได้มากกว่าที่อื่นด้วย
มีทฤษฎีอื่นอีกไหมครับ ผมเคยได้ยินว่าแววเรื่องก๊าซมีเทนใต้ทะเล ที่ว่ามันผุดขึ้นมาแล้วทำให้เรือจมพรวดลงไปได้
อ๋อก๊าซมีเทนไฮเดรตใช่ไหมคะ มีเทนไฮเดรต
ใช่ครับ ใช่ครับ อันนั้นแหละ
ก็มีทฤษฎีเสนอว่าอาจจะมีก๊าซมีเทนที่ถูกกักเก็บในสภาพคล้ายๆ น้ำแข็ง อยู่ใต้พื้นทะเล แล้วมันเกิดการปะทุหรือรั่วไหลออกมาอย่างรวดเร็ว ปล่อยฟองก๊าซออกมาเยอะมากๆในน้ำทะเลทำให้ความหนาแน่นของน้ำบริเวณนั้นมันลดลงชั่วขณะ แล้วเรือที่ลอยอยู่ก็อาจจะสูญเสียแรงลอยตัวแล้วก็จมลงไปได้ค่ะ
ฟังดูก็ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ แล้วตกลงมันเป็นสาเหตุหลักหรือเปล่าครับ
คือถึงแม้ปรากฏการณ์มีเทนรั่วไหลใต้ทะเลจะมีอยู่จริงนะคะ แต่ผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่เขามองว่า โอกาสที่จะเกิดการปะทุที่รุนแรงและฉับพลัน ในระดับที่จะจมเรือเดินสมุทรขนาดใหญ่ได้ในยุคปัจจุบันเนี่ยเอ่อมีความเป็นไปได้น้อยมากๆค่ะ
อ๋อ น้อยมาก
ใช่ค่ะ ยังไม่เคยมีหลักฐานยืนยันชัดๆ เลยว่าเหตุการณ์แบบนี้เป็นสาเหตุของการหายสาบสูญครั้งไหนในยุคหลังๆ เลย
โอเค งั้นทฤษฎีก๊าซมีเทนก็อาจจะไม่ใช่คำตอบหลักเท่าไหร่ แล้วเรื่องเข็มทิศเพี้ยนล่ะครับ อันนี้จริงไหมที่ว่าสนามแม่เหล็กแถวนั้นมันแปลกๆทำให้คนหลงทาง
เรื่องนี้มีส่วนจริงในทางวิทยาศาสตร์นะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องลึกลับอะไรเลย คือบริเวณสามเหลี่ยม Bermuda เนี่ย เป็นหนึ่งในไม่กี่แห่งบนโลกที่ทิศเหนือจริง True North ตามแกนหมุนโลก กับทิศเหนือแม่เหล็ก Magnetic North ที่เข็มทิศชี้ มันเรียงตัวอยู่ในแนวเดียวกันพอดี หรือใกล้เคียงกันมากๆ ปรากฏการณ์นี้เขาเรียกว่าเส้น Agonic Line
อ๋อ Agonic Line
ใช่ค่ะ ปกติแล้วสองทิศนี้มันจะเบี่ยงกันนิดหน่อย ซึ่งนักเดินเรือเขาต้องคำนวณค่าแก้ความเบี่ยงเบน variation นี้ตลอดเวลาอยู่แล้ว แต่ในบริเวณ Agonic Line เนี่ย ค่าแก้เป็นศูนย์พอดี ถ้าใครไม่ระวังหรือไม่เข้าใจก็อาจจะนำทางผิดพลาดได้ แต่มันเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่นักเดินเรือเขารู้กันอยู่แล้ว แล้วก็มีวิธีจัดการอยู่แล้ว ไม่ใช่พลังลึกลับที่ทำให้เข็มทิศหมุนติ้วๆแบบในหนังนะคะ
เข้าใจแล้วครับ สรุปนักเก็ตที่ สอง ก็คือ บริเวณนั้นมันไม่ได้มีพลังอาถรรพ์อะไรเป็นพิเศษนะ แต่มันเหมือนเป็นจุดรวมของอันตรายทางธรรมชาติที่เราก็รู้จักกันดีอยู่แล้ว ทั้งกระแสน้ำแรง พายุบ่อย คลื่นยักษ์ก็มีได้ ความซับซ้อนในการเดินเรือนิดหน่อย แถมยังเป็นเส้นทางที่เรือเครื่องบินผ่านเยอะมากๆอีก พอทุกอย่างมันมาเจอกันโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุมันก็เลยดูเหมือนจะเยอะขึ้นตามไปด้วยหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ เป็นการบรรจบกันของปัจจัยเสี่ยงหลายอย่างมากกว่าจะเป็นพลังลึกลับอย่างเดียวนะคะ ทีนี้ลองมาดูมุมมองของหน่วยงานทางการกับข้อมูลสถิติจริง ๆ กันบ้างดีกว่าไหมคะ ว่าเขามองเรื่องนี้ยังไงกันแน่
น่าสนใจมากครับ พวกหน่วยงานอย่างหน่วยยามฝั่งสหรัฐ ยู เอส Coast Guard หรือกองทัพเรือที่เขาต้องดูแลพื้นที่นั้นโดยตรงเลยเนี่ย เขามีท่าทียังไงกับเรื่องสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาครับ
เขาบอกชัดเจนแล้วก็ยืนหยัดในจุดยืนนี้มาตลอดเลยค่ะว่า ไม่ยอมรับว่ามีพื้นที่อันตรายพิเศษที่เรียกว่าสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา
อ้าว ไม่ยอมรับเลยเหรอ
เหตุการณ์สูญหายต่างๆ เนี่ยไม่พบหลักฐานอะไรเลยที่จะบ่งชี้ว่ามันเกิดจากสาเหตุอื่น นอกเหนือไปจากภัยธรรมชาติ และความผิดพลาดของมนุษย์ ซึ่งมันก็เป็นสาเหตุของอุบัติเหตุทางทะเลและอากาศทั่วไปอยู่แล้ว ไม่เคยมีปัจจัยเหนือธรรมชาติเข้ามาเกี่ยวข้องเลยค่ะ
ชัดเจนมากเลยนะครับ
แล้วเรื่องที่ว่าที่นี่อันตรายกว่าที่อื่น ๆ ในโลกล่ะ สถิติมันบอกแบบนั้นหรือเปล่าครับ
อันนี้สำคัญมากเลยค่ะ คือถ้าเราดูตัวเลขจริง ๆ แล้วเนี่ยไม่จริงเลย ต้องไม่ลืมว่าพื้นที่แถบนี้เป็นหนึ่งในเส้นทางการเดินเรือและอากาศที่พลุกพล่านมากที่สุดในโลกแห่งหนึ่งเลยนะ
ใช่ใช่คนเดินทางเยอะมาก
ใช่ค่ะ แล้วบริษัทประกันภัยทางทะเลรายใหญ่อย่าง Lloyd's of London ที่เขามีข้อมูลสถิติอุบัติเหตุเรือทั่วโลกเลยนะ เขาไม่ได้คิดเบี้ยประกันแพงขึ้นเป็นพิเศษสำหรับเรือที่ต้องเดินทางผ่านบริเวณนี้เลยค่ะ
อ้าวจริงเหรอครับ
จริงค่ะ เพราะข้อมูลของเขาแสดงให้เห็นว่า อัตราการหายสาบสูญในพื้นที่นี้ เมื่อเทียบกับปริมาณการเดินทางที่มันมหาศาลมากๆแล้วเนี่ย ไม่ได้สูงกว่าค่าเฉลี่ยของมหาสมุทรอื่น ๆ อย่างมีนัยยะสำคัญทางสถิติเลย
โห อันนี้เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ มีการศึกษาของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ ในปี สองพันสิบสาม ด้วยนะ เขาจัดอันดับ สิบ น่านน้ำที่อันตรายที่สุดสำหรับการขนส่งทางเรือ ก็ไม่มีชื่อสามเหลี่ยม Bermuda ติดอันดับเลยค่ะ
โห แสดงว่าภาพจำที่เรามีกับความเป็นจริงตามสถิตินี่มัน มันสวนทางกันพอสมควรเลยนะเนี่ย
ใช่เลยค่ะ แล้วก็มีคนหนึ่งที่เขาพยายามขุดคุยเรื่องนี้อย่างจริง ๆ จัง ๆ มาก ๆ เลยนะ คือนักข่าวและบรรณารักษ์ชื่อ Larry Kusche เขาเขียนหนังสือชื่อ The Bermuda Triangle Mystery Solved ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า
อ๋อ ปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า นานแล้วนะเนี่ย
ใช่ค่ะ คุณคุชเนี่ยเขาไม่เชื่อเรื่องเล่าต่อๆกันมา แต่เขาลงมือไปค้นเอกสารราชการจริง ๆ เลย รายงานสภาพอากาศ บันทึกการสื่อสารของแต่ละเคสที่ถูกอ้างถึงในหนังสือของเบอร์ลิตส์และคนอื่น ๆ
โห อย่างกับนักสืบเลยนะครับ แล้วเขาเจออะไรบ้างครับ
เขาเจอความไม่ชอบมาพากลเยอะมากเลยค่ะ พบว่านักเขียนที่สร้างตำนานโดยเฉพาะคุณเบอร์ลิสเนี่ยมีการพูดเกินจริงเยอะมาก มีการกุเรื่องบางอย่างขึ้นมาเองด้วยนะ เช่น อ้างถึงเรือที่ไม่มีอยู่จริง หรือการสื่อสารที่ไม่ได้เกิดขึ้นจริง
อ้าว กุเรื่องเลยเหรอ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีการตัดทอนหรือจงใจละเลยข้อเท็จจริงที่สำคัญมากๆ เช่น ไม่ยอมบอกว่าตอนเรือหายมันมีพายุเฮอริเคนพัดถล่มอยู่
โห อันนี้ไม่น่าทำเลยนะ
ใช่ไหมล่ะคะ แถมหลาย ๆ เหตุการณ์ที่ยกมาอ้างก็ไม่ได้เกิดขึ้นในบริเวณที่เรียกกันว่าสามเหลี่ยม Bermuda ด้วยซ้ำไป
อ้าว ไม่ได้อยู่ในเขตนั้นด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ คุณคุชเขาก็เลยสรุปฟันธงเลยว่า สามเหลี่ยม Bermuda มันคือ ปริศนาที่ถูกปรุงแต่งขึ้นชัด ๆ เลย manufactured mystery
โห โดนแฉละเอียดเลยนะเนี่ย แต่แต่ทำไมล่ะครับ ทั้งๆที่มีข้อมูลหักล้าง มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงแบบนี้ออกมาตั้งแต่ยุค เจ็ดสิบ แล้วแท้ๆทำไมตำนานมันถึงยังอยู่ยงคงกระพันมาจนถึงทุกวันนี้ได้ล่ะครับ
นั่นแหละสิคะ เป็นคำถามที่ดีมากเลย มันอาจจะเกี่ยวกับ เอ่อจิตวิทยาของมนุษย์เราเองที่เขาเรียกว่าอคติเพื่อยืนยันนะคะ confirmation bias
อคติเพื่อยืนยันคือยังไงครับ
คือคนเรามักจะมีแนวโน้มที่จะมองหา เลือกจำหรือให้ความสำคัญกับข้อมูลที่มันสอดคล้องกับความเชื่อเดิมของเราอยู่แล้วไงคะ เรามัวแต่ไปโฟกัสกับเรือ ห้าสิบ ลำ เครื่องบิน ยี่สิบ ลำที่หายไปในรอบร้อยกว่าปี ซึ่งถ้าเทียบกับปริมาณการเดินทางทั้งหมดแล้ว ก็ไม่ได้เยอะผิดปกติเลยนะ แต่เรากลับมองข้ามหรือไม่ให้ความสนใจกับเรือและเครื่องบินอีกนับแสนนับล้านลำที่เดินทางผ่านพื้นที่เดียวกันนี้ได้อย่างปลอดภัยทุกวี่ทุกวัน
อ๋อ คือเราสนใจแต่เรื่องที่มันแปลก แต่เราไม่สนใจเรื่องที่มันปกติ ถึงแม้เรื่องปกติจะมีเยอะกว่ามากๆก็ตาม
ใช่เลยค่ะ น่าจะเป็นอย่างนั้น ตำนานมันให้ความรู้สึกน่าค้นหา น่าตื่นเต้นมากกว่าความเป็นจริงที่อาจจะดู เอ่อ ดูพื้นๆว่าออกเครื่องยนต์ขัดข้อง หรือเจอพายุแค่นั้นเอง
เข้าใจเลยครับ มันตื่นเต้นกว่ากันเยอะ โอเค งั้นเรามาสรุปนักแกตความรู้ที่เราได้จากการคุยแค่แกะเกาเรื่องสามเหลี่ยม Bermuda กันในวันนี้ดีกว่าครับ
ได้เลยค่ะ นักแก้แรกสุดเลยก็คือ สามเหลี่ยม Bermuda ไม่ใช่พื้นที่อาถรรพ์ที่มีอยู่จริงนะคะ แต่เป็นแนวคิดหรือตำนานที่ถูกสร้างและปรุงแต่งขึ้นมา ผ่านการผสมผสานเรื่องจริง โศกนาฏกรรม การตีความผิดพลาด เรื่องแต่งเติม แล้วก็พลังของสื่อที่ช่วยขยายผลออกไป
ครับผม นักเก็ตที่ สอง ก็คือ สาเหตุการหายสาบสูญส่วนใหญ่ สามารถอธิบายได้ด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์และเหตุผล ทั้งภัยธรรมชาติอย่างพายุ คลื่น กระแสน้ำ สภาพอากาศ ปัญหาทางเทคนิค ความผิดพลาดของมนุษย์เอง ทั้งการนำทาง การตัดสินใจ รวมถึงข้อจำกัดทางเทคโนโลยีในอดีตด้วย
ใช่ค่ะ นักเก็ตที่ สาม ก็คือ ข้อมูลสถิติและมุมมองของหน่วยงานทางการ ไม่สนับสนุนเลยว่าสามเหลี่ยม Bermuda อันตรายกว่าที่อื่นเป็นพิเศษ เมื่อเทียบกับปริมาณการสัญจรที่หนาแน่นมากๆแล้ว อัตราอุบัติเหตุไม่ได้สูงผิดปกติเลย
และนักเก็ตสุดท้ายที่ผมว่าน่าสนใจและชวนคิดต่อมากๆก็คือ การที่ตำนานนี้ยังคงอยู่ อาจจะบอกอะไรเกี่ยวกับธรรมชาติของมนุษย์เราเองมากกว่าที่จะบอกความลับของทะเลนะ คือเราอาจจะมีความโหยหาเรื่องลึกลับ ต้องการคำอธิบายที่มันดูยิ่งใหญ่น่าตื่นเต้น มาทดแทนความจริงที่อาจจะดูธรรมดาและน่าเศร้าไปหน่อย
ใช่เลยค่ะ เรื่องสามเหลี่ยม Bermuda เลยกลายเป็นกรณีศึกษาที่ดีมากๆเลยนะ เกี่ยวกับความสำคัญของการคิดอย่างมีวิจารณญาณ การตรวจสอบข้อมูลให้รอบด้าน ก่อนที่เราจะปักใจเชื่ออะไรไป โดยเฉพาะในยุคที่ข้อมูลมันเยอะแยะท่วมท้นแบบนี้เนาะ มันสะท้อนให้เห็นอิทธิพลของเรื่องเล่าและสื่อมากๆเลย แล้วก็วิธีที่ตำนานมันสามารถถูกสร้าง ถูกส่งต่อแล้วก็ฝังรากลึกในวัฒนธรรมของเราได้ยังไง
วันนี้ได้ความรู้เยอะเลยครับ เคลียร์ความเชื่อเก่าๆไปได้เยอะเลยนะเนี่ย คุยกันสนุกเข้มข้นเหมือนเคยเลย
ใช่แล้วค่ะ แล้วผู้ฟังล่ะคะ มีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องสามเหลี่ยม Bermuda บ้าง มีนักเก็ตหรือเกร็ดความรู้อะไรอยากจะเสริม หรือมีมุมมองที่แตกต่างออกไปสามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้ในคอมเมนต์เลยนะคะ เราอยากอ่านมากๆเลยค่ะ
ครับผม และถ้าชอบเรื่องราวการคุยแคะแกะเกาหาความรู้แบบเจาะลึก แต่ฟังง่ายเหมือนเพื่อนคุยกันแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม Brain Nuggets Time Podcast กันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องน่าสนใจในครั้งต่อไป
สำหรับวันนี้เราสองคนคงต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ